สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าติดค้างลายนี้เอาไว้นะคะก็ มาสอนลายนี้ต่อนะคะค้างตอบคำถามไว้ ขึ้นต้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะคะเราสามารถเปลี่ยนไปได้หลายลายไง ขึ้นเหมือนกันตอนขยายเหมือนกันแต่พอขึ้นลายก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะพอดีติดค้างคอมเมนต์อยู่นะคะเขาบอกว่าไม่ได้สอนทำตั้งแต่เริ่มต้น ก็เอาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะป้าใช้ไหม2เส้นนะคะแล้วก็เข็มเบอร์7/0ไหมของป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะ2เส้นเท่ากับไหมสีพายเส้นเดียวค่ะ ขึ้นต้นโซ่5ค่ะ แทงที่โซ่แรกค่ะ ดึงลอดขึ้นมา ขึ้นโซ่1 X เก็บปลายไหมค่ะ ป้าก็จะ X เก็บปลายไหมไปจนรอบนะคะถึงตรงไหนก็ ไม่จำเป็นต้องนับ X นะแล้วแต่เราเลย เนี่ยมันครบรอบตรงไหนก็จบตรงนั้นเลยจบที่ X แรกค่ะดึงรอหอขึ้นมา จุดประสงค์มันทำแค่เก็บปลายไหมไว้ข้างในเฉยๆขึ้นต้นโซ่3ค่ะ เราจะเริ่มนับจากแถวนี้นะคะ สำหรับหมวกผู้ใหญ่ขึ้นต้น F นะคะ 22F นะหมวกผู้ใหญ่นะคะ นับรวมโซ่3เป็น1หลักไปด้วยนะ1 2อย่างเงี้ยแล้วเราก็ลงไปให้ได้ 22F ทีนี้เราจะลงกี่หลักเราก็นับดูว่าเรามี x กี่หลักก็หารกันลงไปนะคะให้มันของป้าก็จะลง3หลัก โซ่ละ3หลักพอดีนะคะ ป้ามี7 ป้ามี 7x ใช่ไหมถ้าลง3หลักทุกหลัก7 3 21มันก็จะได้21หลักอย่างนี้นะคะ3 3 3อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆของเรา x เท่าไหร่เราก็เฉลี่ยเฉลี่ยไปให้มันได้จำนวน f นะคะนับจำนวน f ถ้าเป็นหมวกใบเล็กนะคะของผู้ใหญ่แต่ free size เนี่ยก็20หลัก ถ้าเกิดว่าของเด็ก ก็19 18 17ลดลงไปเรื่อยๆค่ะ หลักหนึ่งเนี่ย เวลาเราลดหลักหนึ่งเนี่ย ความกว้างของตัวหมวกมันจะหายไปนิ้วหนึ่ง ให้ ประมาณเอาสมมุติว่าเราไปวัดรอบหัวเด็กมา รอบหัวเด็ก18นิ้ว เราก็ขึ้นต้นตรงนี้18หลักเลยค่ะง่ายๆ ของป้านะป้ากะ ให้แต่ละหลักคูณ4เพื่อที่ว่าแต่ละหลักมันจะได้มีความกว้าง1นิ้วพอดีไงอย่างถ้าหัวผู้ใหญ่รอบหัวก็จะประมาณ21 22นิ้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็ขึ้นต้นได้21 21หลัก22หลักไปเลยค่ะ ถ้าเด็กถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหัวเขาก็จะเล็กๆใช่ไหมคะ ก็จะบางคนก็หัวแค่20นิ้วอย่างเงี้ย ก็ขึ้นต้นที่20หลักเลยค่ะก็ถัก F ไปให้รอบให้ได้22หลักค่ะ ฝุ่นเกาะส่วนใหญ่สีขาวป้าจะไม่ค่อยชอบถักนะอันนี้พอดีมีคนสั่งเข้ามาเลยได้ถัก ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ เวลาจะจบแถวนะคะดูโซ่1 2 3โซ่ที่4นะคะหัวของหลักนี้ จบแถวแทงลงไป ดึงลอดขึ้นมา เนี่ยตอนขยายช่วงบนบนมันจะเหมือนกันหมดเลยนะคะทุกลาย แล้วมันจะไปเปลี่ยนเฉพาะตอนที่ขึ้นลาย ขึ้นโซ่ไป3ค่ะ แล้วก็ขยายความกว้างนะคะเกี่ยวหน้าเกี่ยวที่โซ่3เป็นหลักแรกเลยค่ะ เกี่ยวแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ เนี่ยให้ได้ความสูง พันหัวเข็มเสร็จลงบนหลักนะคะลงตรงนี้ 1หลักแล้วก็เกี่ยวแบบนี้1หลักนะคะ เป็นการขยายนะ คนละที่กันนะคะลงบนหลักเนี่ยลงตรงนี้1หลักแล้วก็เกี่ยวตรงนี้ อีก1หลักนะคะลงบนหลักไปก่อน1หลัก แล้วก็เกี่ยวอีก1หลัก ก็แสดงว่าหลักหนึ่งน่ะเราลง2ครั้งลงข้างบนครั้งหนึ่งแล้วก็เกี่ยวหน้าครั้งหนึ่งลงข้างบนครั้งหนึ่งแล้วก็เกี่ยวหน้าครั้งหนึ่งหลักหนึ่งมันก็จะเพิ่มมาเป็น2หลักค่ะทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ลงบนหลักก่อน1ครั้ง แล้วก็เกี่ยวหน้า1ครั้ง ลงบนหลักตรงนี้1ครั้ง แล้วก็เกี่ยวหน้าตรงนี้ อีก1ครั้งนะคะทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ จบรอบนี้เราก็จะได้เพิ่มมาเป็น44หลักนะคะคูณ2เข้าไป หลักหนึ่งมันจะเพิ่มมาเป็น2หลัก ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้มันก็จะขยายออกไปอีกนะคะเราก็ขยายต่อไปอีกค่ะเวลาจบนะคะก็จบตรงนี้เหมือนเดิมโซ่1 2 3แทงที่โซ่ที่4ดึงรอห่อขึ้นมา แล้วก็ขึ้นโซ่ไป3แถวต่อไป ลงบนหลักก่อน1หลักนะคะแล้วก็เกี่ยวหน้าเอาไว้เหมือนเดิมนะ นี่ โซ่3ก็เป็น 1F แล้วแล้วก็ลง F บนหลักอีก1หลักนะคะแล้วก็เกี่ยวหน้า1หลัก F ลง F บนหลัก1หลัก เป็น2หลักนะคะ เป็น F ลงบนหลัก2หลัก แล้วก็ตัวเกี่ยวหน้าก็เอาไว้เหมือนเดิม ก็แสดงว่าเราจะมี F เพิ่มขึ้นมาอีก 22 F นะคะ รอบนี้ เมื่อกี้มีอยู่ 44 หลัก เสร็จรอบนี้จะได้มา 66 หลักนะคะ เพิ่ม F เข้าไปอีก 1F เนี่ยนะคะ หลักหนึ่งเนี่ย ลง F ไป2หลัก แล้วก็เกี่ยวหน้า1 F 2 แล้วก็เกี่ยวหน้า1 ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ เนี่ย F 2 เกี่ยวหน้า1นะคะ ตอนจบก็เหมือนเดิมโซ่1 2 3 จบโซ่ที่4 ดึงรอหอขึ้นมาแล้วก็ขึ้นโซ่3แล้วก็ตอนนี้มี F 2 ใช่ไหมคะ เพิ่มเป็น3นะคะ นับโซ่เข้าไปด้วย1ก็คือ ลงโซ่3ก็เป็น1แล้วก็ลง V ไปอีก ลง F 2ครั้ง ก็จะเป็น F 3นะคะ โซ่3ก็เป็น 1 F แล้ว F 3หลักแล้วก็เกี่ยวหน้าไว้เหมือนเดิมค่ะ ก็เท่ากับเพิ่ม F มาอีกหลักหนึ่งนะคะ เนี่ย เพิ่มลงไป F แล้วก็ 2F แล้วก็เกี่ยวหน้า เนี่ย ตรงนี้ก็จะได้ F มา3หลักนะคะ จาก2หลักก็จะเพิ่มเป็น3หลัก จบรอบนี้ก็จะได้ ทั้งหมด 88 หลักค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็จบการขยายแล้วนะ ขนาดก็จะประมาณนี้ค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะเล็กๆอยู่ใช่ไหมคะ แต่พอเราถักต่อไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆกว้างขึ้นเองนะคะ เพราะว่าตัวที่เราขยายเนี่ยมันยังเบียดเบียดกันอยู่ มันยังไม่ได้ออกมานะคะ พอเราถักต่อมันก็จะขยายต่อออก โดยที่เราหยุดขยายไปแล้วนะคะ ก็เวลาจบโซ่3 จบโซ่ที่4เหมือนเดิมเลยค่ะ แทงลงไปดึงรอหอขึ้นมา พอถักไปสักพักมือก็จะเริ่มดำมันถูกับพวกนี้แหละ คราวนี้เป็นลายแล้วนะคะ จะขึ้นลายแล้วนะ เนี่ยลายนี้มันจะไปได้หลายลายนะคะ ก็จะเป็นลาย เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ นี่นะคะ ลายนี้ที่เราจะทำกันนะ มันก็จะมาจากลายนี้ นี่ แล้วก็ลายนี้ก็มาจากด้านบนเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าจะถักลายนี้ก็คือ ลง3ขึ้น1ใช่ไหม พอขยายได้ความกว้างเท่านี้แล้วก็เริ่มขึ้นลาย ลายก็จะเป็นลง3ขึ้น1อย่างนี้นะคะ เกี่ยวหลัง3เกี่ยวหน้า1ก็จะได้ลายแบบนี้ อันนี้จะเป็นเกี่ยวหน้า1เกี่ยวหลัง1ก็จะได้ลายแบบนี้ อันนี้เพิ่งลงคลิปไปนะคะ อันนี้จะยากหน่อย มันต้องมีการถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเกี่ยวให้เป็นสลับลายสลับขึ้นลง ลงคลิปไว้แล้วนะคะ ลายรังผึ้งหมวกลายรังผึ้งนะ ที่เราจะทำกันวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวหลัง3เกี่ยวหน้า1แต่ว่าให้สลับลายกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้มันเป็นเกี่ยวหน้าใช่ไหม3หลักนี้นะคะ3หลักที่เป็นลาย F อยู่ตรงกลางเนี่ย จะมีหลักหนึ่งเป็นเกี่ยวหน้าตรงกลางนะคะเนี่ย จะเกี่ยวหน้าตรงกลาง แล้วอีก2หลักจะเป็นเกี่ยวหลังนะคะ เริ่มต้นเลยเกี่ยวหลังไปก่อนนะ เวลาเกี่ยวหลังหลักแรกอะ ตัวหลักเราไม่ได้มีความสูงแบบนี้ ปกติเกี่ยวหลังคือหลักเรามีความสูงแล้ว อันนี้ยังไม่มีความสูงนะคะ เกี่ยวไปก่อนเริ่มเกี่ยวหลักแรกที่โซ่3เกี่ยวหลังมาปุ๊บ ดึงลอดหมดเลยนะคะ แล้วก็โซ่1ให้หลักมันมีความสูง เลื่อนห่วงนะคะ เหมือนดึงเลื่อนห่วงนั่นแหละ ให้มันสูงขึ้น เสร็จแล้ว เกี่ยวหน้าหลักหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวหลังไป3หลัก ลายจะเป็นเกี่ยวหลัง3เกี่ยวหน้า1นะคะ แต่ว่าให้สลับวางกัน พอเราเกี่ยวหลังไป3เดี๋ยวมันก็สลับกันเอง เราก็นับไปเกี่ยวหลัง3พอเกี่ยวหน้า1มันก็จะมาตรงกับหลักกลางพอดีเห็นไหมคะ เนี่ย3หลักที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันจะมีหลักหนึ่งที่เราเกี่ยวขึ้นแบบนี้ เกี่ยวหน้า แล้วอีก2หลักจะเป็นเกี่ยวหลัง นี่นะคะ พอเกี่ยวมาปุ๊บมันก็จะมาตรงหลักกลางพอดี เนี่ยมันจะมาตรงหลักกลางพอดี กลางก็จะเป็นเกี่ยวหน้า ตัวอื่นก็จะเป็นเกี่ยวหลัง เราก็นับเกี่ยวหลังไป3ค่ะ เนี่ยที่เป็นเกี่ยวหน้าเราก็นับ เราก็เกี่ยวหลังทับไปเลยนะคะ สลับกันไปเลย เกี่ยวหลังไป3เดี๋ยวมันมาตรงกันเอง เกี่ยวหลังไป3พอจะมาเกี่ยวหน้ามันก็มาตรงกับหลักกลางพอดี ไหมคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนรอบเลย หลัง3หน้า1หลัง3หน้า1นะคะ ถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จะมาจบที่เกี่ยวหลัง2เห็นไหมเมื่อกี้เราเกี่ยวหลังไว้แล้วตอนขึ้นต้น1แถว1หลักใช่ไหมเนี่ย เกี่ยวหลัง1หลัก พอตอนจบมันก็จะเหลือเกี่ยวหลังอีก2หลักก็จบพอดี มันก็จะมาลงล็อกกันพอดีนะคะ เวลาจบตรงนี้ ดึงลอหอมาเลย แล้วก็ดูลายนะคะ คราวนี้เกี่ยวตัวเกี่ยวหน้าเนี่ยมันจะขยับ มันก็จะมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ หลักเกี่ยวหลัง3หลักเนี่ยเปลี่ยนเป็นเกี่ยวหน้าหลักหนึ่งอย่างนี้นะคะ เกี่ยวหน้าจะมาอยู่ตรงกลางเนี่ย เกี่ยวหน้าจะอยู่หลักนี้ เกี่ยวหน้าจะอยู่หลักนี้นะคะ นอกนั้นก็เป็นเกี่ยวหลังหมดนะคะ เราก็เกี่ยวหลังไป เริ่มต้น ก็เกี่ยวหลังไป ส่วนตรงนี้เนี่ย ตอนจบเนี่ย เกี่ยวหลังเราก็เกี่ยวหน้าเราก็คือหลักตรงนี้นะคะ หลักกลาง ก็เหมือนเดิม เราก็เริ่มต้นที่เกี่ยวหลังก่อน เกี่ยวหลัง1ครั้ง เกี่ยวหลังหลักแรกก็เติมโซ่ด้วยให้หลักมีความสูงนะคะ มันเป็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วก็เกี่ยวหลังไปหลักที่จะเกี่ยวหน้าเป็นหลักนี้นะคะ หลักตรงกลาง หลักเดียวเลย นอกนั้นก็เป็นเกี่ยวหลังหมดนะคะ เราก็เกี่ยวหลังไป 2 3 เกี่ยวหลัง3 เกี่ยวหน้า1เนี่ยมันก็มาตรงพอดี เกี่ยวหน้า1แล้วเราก็เกี่ยวหลัง3ก็จะเป็น3หลักนี้จะเป็นเกี่ยวหลังแล้วเกี่ยวหน้าก็จะเป็นหลักนี้ก็จะมาตรงตรงกลางพอดีเห็นไหมคะทางนี้ก็ ล็อกนี้ก็จะเป็นหลักนี้ ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ เกี่ยวหลัง3เริ่มจะขึ้นเริ่มจะเห็นลายแล้วนะ เราก็ถักแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆทุกแถวเลยนะคะ พอจบแถวหนึ่งเราก็ดูลายว่า ตัวเกี่ยวหน้ามันจะต้องไปตรงกับตัวไหน ตัวเกี่ยวหน้ามันจะอยู่ช่วงกลางนะคะ เราก็เริ่มจากการดูลายพอเราหาเกี่ยวหน้าได้แล้วนอกนั้น นอกจากเกี่ยวหน้าก็เป็นเกี่ยวหลังหมดเลย หลักต่อไปเกี่ยวหน้ามันต้องอยู่ตรงนี้ ดูออกอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยมันจะมี3หลัก เนี่ยเกี่ยวหลังมันจะมี3หลัก หลักตรงกลางเนี่ยจะเป็นเกี่ยวหน้า นอกนั้นก็เป็นเกี่ยวหลังหมดเลยนะคะ นี่นะคะก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของตัวหมวกเลยค่ะ นี่นะคะ ของป้าป้าก็จะวัดคืบหนึ่งประมาณนี้ค่ะคืบหนึ่งแล้วก็ทำชายต่อตรงชายเราจะทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลยนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะมาแชร์ให้ดูแล้วนะสำหรับคนที่ถามไปนะคะว่าไม่ได้ถักจาก ตอนเริ่มต้นถักให้แล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ